วันนี้เราจะยังอยู่ใน หน่วยที่
สวัสดีค่ะครู
อ่าวันนี้เรายังอยู่
แม่หน่วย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 
หน่วยที่เท่าไหร่ฟังคุณครูก่อน
สิบหกนะคะ เรื่องพืชน่ารู้เรื่องที่สี่นะคะ การดูแลพืช เมื่อกี้เราได้ดูนิทานการดูแลต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับต้นไม้ไปแล้วเนาะอ่ะทีนี้เรามา เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลพืชของเราว่าเป็นยังไงนะคะ
ไปว่างเครื่องข้างคู่ คนระวังฝนฝนกันนี่ การแห้งแท้
อ่า หน่วยที่สิบหกนะคะ พืชน่ารู้นะคะ เรื่องที่สี่นะคะ การดูแลพืชนะคะ โดยคุณครูหมิวกนุดีภูธานีนะคะอาจเจอกันอีกแล้วในวันนี้นะคะ อ่า
จากว่ามันว่าหกบาทเองโอ้
อ่าสำหรับใบงานวันนี้นะคะอ่าใบงานวันนี้จะอยู่ในหน้าที่ สิบสามนะคะอ่าหน้าที่สิบสาม แบบฝึกหัดของเราเล่มสีเขียวนะคะ
ว่าอันนี้จะ
เล่มนี้นะคะ
ไว้ อุ้ย
หน้าถัดมานะคะหน้าที่สิบสามนะคะ
ไม่ได้สอนนะ นี่ก็ถือ
อ่าใครเจอแล้วบอกคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาทำ
หน้าที่เท่าไหร่นะถามคุณที่หน้าที่สิบเท่าไหร่
หน้าที่สิบ
หน้าที่เท่าไหร่คะคุณครู
หน้าที่สิบสาม หน้าที่สิบสาม
เจอแล้วค่ะบอกคุณครู
ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ เขาบอกว่า เด็กๆพาน้อง
จากไอ
นั่ง
ก้อง
วงไหม
ไปหาเด็กดีที่คอยดูแลพืชนะคะ
สิบสามเหมือนกันเลย ก็
โดยวงกลมล้อมรอบคำที่มีสระเอียนะคะ ที่พบฝึกอ่านออกเสียงนะคะ คำสระเอีย
ในวงบ่
และระบายสี
ในมีสระเอีย
ภาพ
ละเอียดที่สระ
นี้ระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่า เรามาดูว่า
อยากหรอไม่ได้
เอาเออ
คำที่มีสระเอียมีคำอะไรบ้าง
ลากลงมาอย่างนี้แล้วขอบหัวข้างล่างเหรอคะ
คะมีคำว่าอะไร อ่าคำแรกคือแล้วคำว่าเกียร์ค่ะ
ใช่ไหมคะ
พาน้องกล้องเดินไปละ
นี่เรียกกันเอีย
เลีย
ค่ะ
คำว่าเกียร์
เลีย
ต่อมาคำว่าเลีย
นี่คือเหรอ
มอ
เลีย ร้อย
เอียรอลิง
ต่อมา คำว่าเอีย
เรา
รอเอียเลียรอลิงรอลิงรอลิงกับสองรอลิง
ต่อมาคำว่าเมียนะคะ
ม้ามอเอียเมีย
เลีย
ต่อมาคำว่า เสีย ต่อมา
เรียกว่า
จะเป็นคำว่า
อันนั้น
อะไรคะ คำว่าเตี่ยนะคะ
มา
ต่อมาจะเป็นคำว่าเขี่ยนะคะ
ตอเอียเตียไม่เอ เตียเอีย
ต่อมาจะเป็นคำว่าเจีย
เอเกีย
เอีย
เจียเจีย
คอเอียเกียจอเอี
เดี๋ยว
หมดหรือยังหมดหรือยังที่มีสระเอียคะ
ยเกีย
ดูสิหมดหรือยัง
ฮอเอีย
หอเอีย
แล้วนะคะ
ฮอเอียเฮีย
มีเท่านี้นะคะ อ่าที่มีสระเอียผสมนะคะอ่าน
นี่มัน
ได้เลยค่ะ
ครูบอกว่าให้การกระบาดตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ย
ใช้เสร็จแล้วบอกคุณครูด้วยนะคะ
แล้วค่ะ แล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเพื่อนยังไม่เสร็จนะคะ
แล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เพื่อน ค่ะ
กอเอียเคียเนี่ยลูกตัวตัวนี้ไม่ใช่ อ่ะกอเอียเคีย วงกลมหรือกากบาท
อุ้ยกลางกระบาด เดี๋ยวหนูไปหามาให้
แป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จกันหมดหรือยังถ้าเสร็จแล้วบอกคุณครูด้วยนะ วงกลมตามคุณครูได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเจอก็แล้วตัวนั้น
ถ้าอย่างนั้นคุณครูขออนุญาตลบนะคะเพื่อจะไปสไลด์ต่อไปเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นหยัง
ไปเลย
อ่า ใบงานใบต่อไปยังอยู่ในเล่มเดิมนะคะอยู่หน้าถัดมานะคะ
เราเหรอ
อ่า อยู่หน้าที่สิบสี่นะคะหน้าที่สิบสี่หน้าถัดมานะคะ อ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนอักษร A ถึง I ลงในช่องสี่เหลี่ยม ที่เป็นคำตอบของภาพตัดต่อให้ถูกต้องนะคะอ่าดูซิว่าภาพไหนจะเป็นภาพตัดต่อที่ถูกต้อง
เบิ่งมาเบิ่งกันเบิ่ง ภาพใดก็
ถ้าตัดตัว
นะคะ
มาใส่
ที่ถูกต้อง
อ่าข้อที่หนึ่ง
อืม
ข้อที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะ
ข้อที่หนึ่ง
ดูซิ
รูปอะไรคะข้อที่หนึ่ง
เอาไป
รูปเอิมรูปมันนี้ค่ะ
ตัวไหนคะ
รูปหน้าเด็ก
ตัว
ก็คือนี่
เอ๊ะ
ใช่ไหมคะ
เอ๊ะ
นั่นตรงไหน
อุ้ย
ครับ
เอ๊ะ
ตัว F เนาะ
มันมา
F
F ค่ะ
F
F ค่ะ
เอฟใช่ไหม
อ่า F
F ค่ะ
ไป
F
F
A
F
สอง
นะคะ
นี่
อันนี้อันสาม
ที่สองสอง
อ่าตัวที่สองตัวไหนคะ
สอง
ยังข้อที่สอง
สองเป็นตัว
ตัว
C ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าตัว C
สี่ครับ
โอเคเก่งมากค่ะ
อันนี้
สามตัว
เป็น
ต่อไปนะคะอ่ารูปภาพที่สามรูปไหน
ที่สาม
รูปภาพที่สามรูปภาพ
ตัวซีค่ะ
ตัว I นะคะอ่าตัว I
ตัวอย่าง
ตัวไอค่ะ
ตัว I นะ
อ๋อ ภาพที่สาม
อันนี้ตัวอย่าง
ภาพที่สองคือ C แล้วใช่ไหมสามตัวไหนคะ
โอเคค่ะ
E สาม
ตัว
นะนี่ค่ะ
เนี่ย
อ่ารูปภาพที่สี่รูปภาพที่สี่รูปอะไร
เอส
ตัวเอฟค่ะ
เนาะ
ตัว
ตัวอะไรนะ
เอ
ดูสิข้าง
ตัวเอ
ใช่ไหม
ค่ะ
ดูดีๆสิภาพที่สี่นะ
Teacher เอาเหรอเหรอเหรออาคาร
ภาพที่สี่ตัว H นะคะอ่ะตัว H
เขาให้เขามาบ้าน
อ่าตัว
เขาเอง แม่เขาจะไปหมดแล้ว ภาพที่ห้า
ค่ะ
ภาพที่ห้า รูปอะไรคะตัว B
ค่ะตัวบีครับ
นะคะ ตัว B
ค่ะ ตัวบีค่ะ
เก่งมากค่ะ
ก็ตอบเลยค่ะ
บอกน้ำกัน
ครบหมดทุกตัวหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะคนคอ
โอเคค่ะ เขียนตามคุณครูได้เลย
แล้วครับแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมอ่าแล้วใครที่ยังไม่เสร็จคะเขียนตามคุณครูได้เลย
เห็น เขา
อ่าเสร็จหรือยังเสร็จแล้วเนาะ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตลบนะคะ ลบแล้วนะ ต่อไปนะคะ
แม่หนูยังทำไม่หมดเลย เนี่ย
อ่าการบ้านมาแล้วการบ้านมา
ก็ทำให้หมดสิลูก
อ่าการบ้านของเรา การบ้านของเราจะอยู่ในหน้าที่ สิบเอ็ดนะคะอ่าหน้าที่สิบเอ็ดแถบสีม่วงนะคะใบงานแถบสีม่วง
สิบ เอ็ด
รายงานนะ
อ่าเขาบอกว่า เด็กๆช่วยคิดหาคำตอบที่เกี่ยวข้องกับพืช
ใบ ใบ งานหรือ
ที่เกี่ยวข้องกับพืชนะคะโดยเขียนเครื่องหมายถูก
ใบงานเหรอคะ
ค่ะ
ผู้บอกบนอี
ใบ งานเหรอคะ
ใช่ค่ะใบงานค่ะใบงานตัวนี้แถบสีม่วงนะคะหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ
นี่เป็นงานอย่างนี้
พืชกินอะไรเป็นอาหาร
อ่าหน้าที่สิบเอ็ดเนาะ
พืชกินอะไรเป็น
อ่าเขาบอกว่าเด็กๆช่วยคิดหาคำตอบที่เกี่ยวข้องกับพืช
อืมกินอะไรไปเลย
เนี่ยกินปุ๋ย
โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงใน
อืม
เพื่อเลย
ช่องวงกลมหน้าภาพ
นั่นเป็นคือหมายถึงกิน
ที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่าพืชกินอะไรเป็นอาหารนะคะอ่าดูก่อนเนาะ
อาหารที่พืช ทำเข้าไป
อ่า
เหรอคะ
กินปุ๋ยครับ
โอเคพืชกินอะไรเป็นอาหารกินปุ๋ยถูกไหมคะ
กินปุ๋ย
เอ๊ะไหนปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยัปุ๋ยในปุ๋ย
ถูกคร บ
เจ็ดปุ๋ยค่ะ
อ่า
อ๋อ
เอ้ยอย่างดี
อ๋อโอเค ข้อใดคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้คะ
นี่
ดูแล
นี่ค่ะ
ต้นไม้ค่ะ
ต้องนะคะต่อไป
ช้อนพรวนดินส้อมพรวนดิน
ข้อใดคือการรดน้ำต้นไม้ที่ถูกต้องคะ
สัตว์ใดช่วยดูแลและพรวนดินให้ต้นไม้เจริญเติบโตคะ
อ่า
ข้อสอง
หนึ่งสองสาม
รถพอดี
ข้อไหนคะ
ข้อถูก
จังหวัดมืด
ถูกต้อง
ข้อที่
ข้อที่สอง
สาม
คะ
หนูเห็นไส้เดือนมันอยู่ในดินอ่ะ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อที่หนึ่งรดเปียกเลยเหรอใช่ไหมไม่ใช่นะคะต้องเป็นข้อที่สองนะคะ
เปียกเกินไปอันนี้รถธรรมดา
แม่เขียนชื่อเลย
รดธรรมดาไม่ให้เปียกนะคะ
ไม่หนู
อ่านอ่าน
อ่าต่อไป
สวยเลย
ข้อใดคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้
เอาข้อใดคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้ค่ะ
อ่าข้อแรกไขควงใช่ไหมคะ ไม่ใช่
ข้อสาม
ข้อต่อไปค้อนตีตะปูใช่ไหมค้อนนี้ใช่ไหม
ข้อสาม
ข้อที่สามช้อนพรวนดินนะคะ
แม่ยังค่ะ
ค่ะ
อ่าต่อไป
ข้อสามค่ะ
สัตว์ชนิดใดช่วยดูแลและพรวนดินต้นไม้ให้เจริญเติบโตอันไหนคะมีไส้เดือนมีหนอนมีหอยทาก อันไหนคะ
ใช่เดือน
ไส้เดือนนะคะโอเคเก่งมาก อ่า ใครเสร็จแล้วบอกคุณครูด้วยสามารถเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ
ได้แล้วครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็บอกคุณครู
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
แล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ใครยังไม่เสร็จ
นั่นเห็นว่าเพราะว่าเสร็จแล้วค่ะ
อ่า พี่ตะวันเสร็จยังครับ ยายโฟนเสร็จหรือยัง
นี่
มันก็เขียน
เสร็จแล้วคร
รอัเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
บ
น้องปิมเสร็จหรือยังคะ
ครูสิถาม
ยังไม่เสร็จค่ะ
ไม่เขียนตามได้เลยเขียนตามได้เลย
ติดตามที่ไว้
ตัวซี่ครับ ไปเขียนกัน
ใครเสร็จแล้วบอกคุณครูได้เลยนะคะ
ยังลบนะครับ
เสร็จกันหรือยังคะ น้องฟิล์มเสร็จยัง
ยัง
กำลังเขียนชื่อค่ะ
ยังค่ะ
ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ
เสร็จแล้วค่ะกำลังเขียนชื่อค่ะ
นี่ค่ะพี่ตะวันเสร็จหรือยังแพรไหมเสร็จหรือยังคะ
กำลังเขียนชื่อค่ะน้องพิมกำลังเขียนชื่อเสร็จแล้ว
แม่ไหมมาเร็ว
ตะวันเสร็จแล้วครับ
ครับเก่งมากครับ
แม่ไหมมาเร็ว
แพรไหมเสร็จหรือยังคะ
อืมเขียนสวยสวยสวย
แพรไหมเสร็จหรือยัง
มาโชว์ให้คุณครูดู
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าโอเคเหลือใครบ้างที่ยังไม่เสร็จบอกคุณครูด้วยนะคุณครูจะรอนะคะ ค่ะอ่าเวลาใกล้จะหมดแล้ว อ่า โอเคนะอ่าน้องปายเสร็จได้ยังคะ
แล้วค่ะก็
โอเคมันมีเสร็จหรือยังคะ
คือ เสร็จแล้ว
ถ้าอย่างนั้นคุณครูขออนุญาตลบนะคะพี่สแตมเสร็จหรือยังครับ
ครับ
เสร็จหรือยังพี่สแตม
ครับ
เสร็จแล้วเนาะโอเคถ้างั้นคุณครูขออนุญาตลบนะคะ
อยากฆ่าตัวตาย
เอาหลังมาคุณครูฟังดินะ
โอเค
แล้วนี่ล่ะ
อยากฆ่าตัวตาย
สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะอ่าให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อ่าเจอกันวันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะเจอกันวันจันทร์ค่ะ
ค่ะตัวตาย
ค่ะไว้เจอกันนะคะ